สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ก่อนอื่นเราขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนคอมเมนต์ที่ดีมาคุยกันมาเล่าเรื่องราวของคุณนะคะ เหมือนเพื่อนกับเพื่อนคุยกันเนาะเราเป็นกำลังใจให้นะคะ หรือกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ ถ้าเพื่อนมีเวลาจะสนับสนุนเพจเราโดยการไม่กดข้ามโฆษณา ก็ขอบพระคุณมากนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูให้เราก็แล้วกันนะคะ รวมทั้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ เรายังเป็นหวัดมันอาจจะมีเสียงยังไม่ค่อยชัดนะคะ อาจจะมีบางครั้งมีไอบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะเราไม่อยากให้เพื่อนรอนานนะคะ ไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสนะคะ ถ้าตรงก็ถือว่าอาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ ถ้าไม่ตรงก็ถือว่ามาคุยมารับฟังไม่คลายเครียดนะคะ ทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เครียดพอแล้วเนาะให้เราคิดบวกๆเอาไว้แล้วกันนะคะ ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดเราขออภัยนะคะ ถ้าตรงแล้วมันเป็นพลังงานที่ดีสำหรับคุณนะ เราก็ดีใจด้วย แต่ถ้ามันไม่ตรงเลย เราก็ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆไปนะคะ โอเค วันนี้เรามาทำแรนดอมนะคะแรนดอมเราอาจจะมีสลับบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรักบ้าง หรือว่าเช็คพลังงาน ภายในวันต่อวันก็ได้นะคะ เพราะปีใหม่แล้วเนาะเราก็ขอเปลี่ยนอะไรที่ใหม่ๆบ้างเนาะโอเค วันนี้เรามีหัวข้อว่ารักรีเทิร์นนะคะ ขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศี energy ของคุณตรงหรือไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นอันนี้คือไพ่ตัวแทน The Emperor นะคะธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูไพ่10ดาบนะคะ มิถุนตุลกุมเนาะไพ่เหรียญนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ คิงเหรียญนะคะ อันนี้เป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อันนี้เป็น energy ของคุณ คนที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ และอีก3ใบเป็น energy ของคนที่คุณดิวอยู่ หรือว่ายังไม่มีสถานะ หรือว่ายังไม่ได้เจอกันในกรณีใดๆก็แล้วแต่นะคะธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกคทานะคะ เมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เนี่ยไพ่กับ ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะมีลักษณะเป็นผู้นำเนาะ คือ หรืออาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วนะคะมีฐานะค่อนข้างมั่นคงอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะโดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเนาะ อาจจะบางครั้งเป็นคนพูดตรงนะคะ รักใครรักจริง แต่ก่อนที่จะทำหรือตัดสินใจทำอะไรคุณจะคิดพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะเหมือนเป็นผู้ใหญ่อะค่ะคือ จะไม่ใช้ อารมณ์นะในการตัดสินหรืออาจจะมีบ้างบางครั้ง แต่ส่วนมากจะเป็นในลักษณะแบบ เป็นผู้นำอะนะคะหรือไม่ก็คุณก็มีหน้าที่การงานหรือธุรกิจที่ต้องมีปกครองลูกน้องบริวารเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรมันก็ต้องแบบ เหมือนรักษาหน้าตัวเองใช่ไหมคะ ส่วนคนที่คุณดิวอยู่นี่เขาเป็นคนค่อนข้างอาจจะอายุต่างจากคุณนะอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือถ้าอายุไล่เลี่ยกันเขาก็เป็นคนค่อนข้างนิสัยเหมือนเด็กเป็นคนขี้เล่น friendly เนาะ เป็นคนอ่อนโยน sensitive นะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในรักเนาะ นะคะโอเคที่เรามีหัวข้อว่ารักรีเทิร์นแสดงว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาคุณและเขา ได้หันหลังให้กันใช่ไหมคะตัดจบกันไปเนาะเนี่ยเพราะว่ามันก็มีตามหัวข้อที่เราขึ้นมาเห็นไหมมันมีไพ่10ดาบขึ้นมาแต่10ดาบอันนี้มันไม่ได้มีปักคนหรือปักอะไรนะคะมันปักลงบน อาจจะเป็นผืนหญ้าผืนทรายก็ได้นะคะแสดงว่าคุณก็ได้รับความเจ็บปวดแต่มันก็ได้รับการเยียวยาแล้วเพราะคุณเป็นคนค่อนข้างที่ ยังไงคะเป็นตัวของตัวเองอะรักใครก็รักจริงแต่ถ้าบทอกหักผิดหวังคุณก็จะรักษาเยียวยาด้วยตัวของคุณเองมันก็ทุเลามันก็ดีขึ้นส่วนคนที่คุณดิวอยู่เขาก็ใช่เขาก็เดินหันหลังไปจากคุณแต่เขาก็ยังนั่งคิดถึงคุณนะเขายังมีถ้วยเต็ม น้ำเต็มถ้วยเลย แล้วเขาก็ยังจับมั่นยังมี passion หรือในกรณีหนึ่งเขาหาตัวช่วยที่เขาจะต้องกลับเข้ามาหาคุณในชีวิตคุณโอเคแล้วมีอะไรอีกคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะความรัก รีเทิร์นครั้งนี้ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันเนาะ ยังไงก็เขียนมาคุยกันนะคะว่าคุณมีเหตุการณ์ใดบ้างถ้าบุคคลที่ตรงหรือไม่ตรงถ้าไม่ตรงก็เขียนมาคุยได้นะถือว่ามาปรึกษาเป็นเพื่อนกัน ก็รับปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ <laughs> ในฐานะเหมือนเพื่อนๆคุยกันเนาะไม่ซีเรียสถือว่าคุณคุยกับเพื่อนแล้วกันนะคะ Strength อันนี้เป็นราชาถ้วยนะคะ ราชินีดาบ อันนี้เป็นเหมือน The Magician นะคะ ราชา คทา The Lover ไพ่ค่อนข้างจะ เซ็กซี่จัง แต่ไม่เป็นไรนะคะมันไม่ได้มีภาพที่แบบ ไม่ดี เราดูแล้วถ้าใครเคยเข้ามาดูในเพจเราจะรู้นะคะว่าถ้าเราพูดเราก็ต้องหมายถึงคู่กรณีของคุณคนที่คุณดิวอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะอธิบายถึงเขาเขาเป็นคนค่อนข้างรั้นนะคะอีโก้ตัวตนสูงมากเขาก็มีหน้าที่การงานเขาดีมั่นคงเขาก็ฐานะมั่นคงเขาอาจจะเป็นคนลักษณะราศีธาตุไฟ ธาตุดินก็ได้นะคะธาตุน้ำ มาครบทั้งสี่ธาตุเขาเป็นคนค่อนข้างแล้วธาตุลมก็มีค่ะเป็นคนค่อนข้างพูดตรงนะ ราชินีดาบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างพูดจริงทำจริงนะคะ ลึกๆอีกด้านหนึ่งเขาก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะเขาก็มี ถ้ารักใครเขาก็รักจริง รักมั่นคงแต่เขาเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างช้าเหมือนเป็นคนแบบมีตัวตนสูงอ่ะคืออาจจะไม่เปิดเผยความในใจให้คุณได้รับรู้ก็ได้ในเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะเพราะเขาเป็นคนที่มีอีโก้ เหมือนไม่ค่อยยอมใครคือคนคนนั้น ส่วนมากจะมีคนเข้าหาเขาเยอะนะที่เราดูแล้วเนาะเขาก็เป็นคนค่อนข้างเสน่ห์หน้าตาดี นะคะเหมือนคุณอะแล้วเขาก็มีหน้าที่การงานมั่นคงเช่นกันก็เลยไม่ได้มีการเปิดเผยความในใจ ให้กันและกันฟังใช่ไหม มันก็เลยอาจจะทำให้ความรักครั้งนี้มันสับสนวุ่นวายมันก็เลยกลายเป็นแยก ห่างไกลกันไปนะคะ เดินหันหลังให้กัน เนาะ โอเคแล้วไพ่มีอะไรจะบอกอีกคะ เขาจะทำยังไงต่อไปในหัวข้อรักรีเทิร์น สามดาบ เห็นไพ่ไหมคะเราขอเลื่อนไพ่หน่อยเนาะ ราชินีเหรียญว้าวขึ้นมาคู่กันเลยราชาเหรียญราชินีเหรียญ ไพ่อันนี้เปรียบเสมือนกับ ถ้วยนะคะ6ถ้วยแต่เป็นถ้วยที่มีน้ำเต็มเปี่ยมมีความทรงจำที่สวยงามเนาะ อันนี้ ชาริออตนะคะ4ดาบ หนึ่งดาบ ใช่ค่ะ ตรงกับคอนเทนต์เลย ในเหตุการณ์ที่ผ่านมามี3ดาบขึ้นมานะคะ เขาอาจจะทำให้คุณอกหักผิดหวังเสียใจนะ หรือว่ามีมือที่3เข้ามานะคะ แต่ดูๆแล้วอะเขาอะ ก็มีความรักมั่นคงต่อคุณนะ เนี่ยอันนี้มันมีไพ่ราชินีเหรียญเห็นไหมคะ แล้วก็ราชาเหรียญขึ้นมา คุณสองคนก็มีแนวโน้มที่เป็นคู่กันนะ คิงเหรียญกับราชินีเหรียญเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะมั่นคงทั้งคู่ มีความมั่นใจในตัวเอง สูงด้วยกันทั้งคู่นะคะ เขายังมีความรู้สึกความทรงจำถ้าคุณเคยถ่ายรูปด้วยกัน หรือเคยคุยเคยดีลกันแล้วในกรณีที่เคย มีความสัมพันธ์กันแล้วนะ เขาไม่ลืมความทรงจำเป็นอดีตที่ดีที่สวยงามนะคะ ตลอดเวลาที่เขาห่างหายคุณไปอ่ะ มันมีการหยุดนิ่งอะนะ เขาไม่ได้ทำอะไร เขานิ่งเฉยนะคะ เขาจะกลับมานะคะ Chariot เห็นไหม เหมือนผู้หญิงคนนี้ขี่ม้ามาในเร็ววันกลับมาหาคุณมาเริ่มต้นใหม่นะคะ คือเป็น ดาบการเริ่มต้นใหม่ที่จักรวาลมอบให้เห็นไหมมีแสง ส่องมาอย่างสวยงามสดงดงามและข้างบนเป็นภาพ The Lover เป็นความรักถึงเดินถอยเนี่ยข้างบนเป็น เดินหันหลังให้กันแต่น้ำยังเต็มแก้วนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ผูกพันเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ มารีเทิร์นนะคะ โอเค แล้วไพ่มีอะไรจะบอกอีกคะ สองถ้วย คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันค่ะ มีทั้งสองถ้วย เนาะ เนี่ยค่ะ The Emperor อันนี้ก็เป็นเปรียบเสมือน The Empress นะคะ เห็นไหมไพ่คู่ The Emperor The Empress แล้วก็สองถ้วย นะคะ เห็นไหมคุณบางครั้งเขาก็คิดนะ คิดที่แบบ คิดแบบอยากจะจบความสัมพันธ์นี้ แต่เขาก็ไปไม่ได้ เขาก็ยังกำแน่น เห็นไหมคทาอันเนี้ย ถึงคทาอื่นจะมีไฟลุกไหม้เผาทิ้ง แต่อันนี้เขายังกำแน่น เขายังไม่อยากทิ้ง มันเป็นความทรงจำที่สวยงามนะคะ เขาไม่สามารถตัดคุณออกจากหัวได้ เนาะ เพราะว่า เราถึงว่า เอ๊ะ ทำไมตัดไม่ได้ ก็เพราะเป็น The Emperor กับ The Empress ไง คือมันเป็นสัญลักษณ์ของเนื้อคู่กันไงคุณ มันก็เลยตัดกันออกจากหัวไม่ได้ ใช่ไหมคะ เนี่ย ถ้าคนมันเป็นคู่กันนะเนาะ มันไงมันก็ตัดกันไม่ได้ ที่เราทำคอนเทนต์ความรักคราวที่แล้วก็คือ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันใช่ไหมคะ และอันนี้คือคอนเทนต์รักรีเทิร์น เห็นไหม มันจะมีการรีเทิร์นกลับมานะคะ เนี่ยค่ะ 7 ดาบ นะ ถ้าเคยมีความ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเขาก็จะไม่อยากจะทะเลาะกับคุณแล้วอะเนาะเขาดูแล้วเขาอยากจะมาเคลียร์แต่คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่ปากหนักปากแข็งนะคะไม่ค่อยจะยอมรับอะไรง่ายๆนะหรืออีกในกรณีหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคนในกรณีที่มีมือที่3เข้ามาน่ะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้นั่นนะเขาตัดสินใจแล้วเขาจะกลับมาหาคุณนะจะมาดินเนอร์มานั่งรับประทานอาหารอยากเจออยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ เนี่ยค่ะ ราชินีถ้วย มันมี ราชาถ้วยเห็นไหมราชินีถ้วย The Empress นะคะแล้วก็ The Emperor และราชินีเหรียญราชาเหรียญโอ้โหคุณ มันจะอะไรขนาดนาดคะก็แสดงว่าคุณสองคนเป็นคู่กันแน่นอนเนาะไงมันก็ตัดกันไม่ขาดแต่ในกรณีคนที่แบบ เจอความรักที่เป็นพิษนะคะเราขอ บอกว่าให้เพื่อนทำกับจิตใจให้เข้มแข็งนะคะรักตัวเองให้มากที่สุดถ้าคุณรักตัวเองมันก็ไม่มีใครทำร้ายจิตใจคุณได้นะคะ แล้วคุณจะมีกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วมันก็จะตัดสินใจได้ง่ายว่าคิดจะทำไงต่อไป เราก็จะมีความคิด มีแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ เนาะแต่ถ้าในกรณีคนที่มันเป็นคู่กันจริงๆไงมันก็ตัดกันไม่ขาดเขาก็ต้องกลับมานะคะคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันเนาะโอเค แล้วไพ่มีอะไรบอกต่อคะ อันนี้คือ The Tower นะคะแต่ The Tower นี่คือเห็นไหมยังมีแสงอยู่ภายในมันไม่ได้มีการพังแสดงเขากลับไปนึกไปคิดพิจารณาต้องการจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ตัวเองใหม่เปลี่ยนแปลงความคิดใหม่นะคะมันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่มันไม่ดีนะคะแล้วไงคะ ว้าวคุณ อันนี้เห็นไหมเขาคิดอยากสร้างอนาคตสร้างแบรนด์สร้างบ้านหรือเขาอาจจะกลับมาเนี่ยไพ่ข้างบนเป็นมาคุยกับคุณตกลงกับคุณนะและข้างล่างคือเป็นการวางแผนอนาคตร่วมกันอาจจะใช้ชีวิตกับคุณหรืออาจจะถึงขั้น อยากอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันถึงขั้นแต่งงานกันก็ได้นะคะไพ่จะสื่อ เนาะ อันนี้คือเป็นไพ่ที่ อิสระปลดปล่อยความรู้สึกนะคะ The Fool คือจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในทางที่ดีอิสระเห็นไหมสายรุ้งอยู่ข้างหน้าผู้หญิงคนนี้ยืนมองถึงข้างหน้าจะเป็นเหว เห็นไหมแต่เขาก็ไม่กลัวเขาปลดปล่อยความรู้สึกความคิดของเขามองไปข้างหน้ามีสายรุ้งแสงรุ้งสวยสดงดงามอยู่ข้างหน้าเหมือนกับอนาคตข้างหน้า รออยู่ระหว่างคุณสองคนเนาะ คุณเขาจะมีการเดินทางกลับมาแน่นอนเห็นไหมคะหัวเรือ หมุนไปพบแห่งความแสงสว่าง นะเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ รักรีเทิร์น เห็นไหมคะเขานั่ง ทำสมาธิ คิดถึงคุณลุ่มหลงคุณทุกวันทุกคืนไม่ลืมไม่ เอาออกจากหัวไม่ได้นะคะและไพ่ใบนี้ก็เปรียบเทียบคือ ถ้าภาษาเยอรมันเขาบอกเขียนว่ากริชก็คือเขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมของกับคุณนะคะ หรือไพ่จะสื่อว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาน่ะมันมีอะไรคลุมเครือที่คุณไม่เข้าใจอ่ะอาจจะไม่เข้าใจตัวเขาหรือว่าเขาทำอะไรปิดบังคุณคุณจะได้รับ การเปิดเผยเนาะ เขาอาจจะมาอธิบายให้คุณฟังก็ได้ หรือคุณจะได้รับทราบนะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะคือมาเคลียร์ว่างั้นเถอะค่ะ เนี่ย The Hangman คือตอนนี้เขาก็เศร้าเขาก็ทุกข์นะเขาก็เครียดเขาก็คิดถึงคุณนะแต่ Hangman อันนี้มันเป็นการเหมือนคนออกกำลังกายนะคะเหมือนผู้หญิงคนนี้เห็นไหมออกกำลังกาย คือเขาอาจจะสื่อว่าให้คุณดูแลตัวเองนะรักษาสุขภาพอย่าเครียดอย่าซีเรียสนะคะ3ถ้วยว้าว สรุป ได้เฉลิมฉลองกันนะคะ คุณสองคนเป็นคู่กันค่ะเขากลับมาแน่นอนเนาะมันเป็นหัวข้อว่ารักรีเทิร์น แต่อย่าซีเรียสนะคะเพื่อนอย่าอินอย่านอยเนาะถือว่าเข้ามารับพลังงานบวกๆนะคะความรักเป็นสิ่งสวยงามอย่างที่เราบอกแต่ถ้ารักแล้วเป็นทุกข์คนใดที่ไม่สมหวัง ถ้ามันจบไปแล้วคุณก็จะได้พบรักใหม่ที่เป็นรักแท้ของคุณนะคะถึงจะมีหัวข้อว่ารักรีเทิร์นก็เถอะก็ขอให้คุณมารับพลังงานบวกๆเนาะโอเคและ Angel มีอะไรจะสื่อคะ เช่นเดิมเนาะ Angel บอกว่าให้คุณ positive bleiben ให้คุณคิดบวกนะคะคิดบวก คิดบวกในด้านความรักคิดบวกในความคิดแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะทุกอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าด้านใดก็แล้วแต่นะ เนี่ย การเยียวยากู้คืนให้คุณแสดงว่าเขาจะต้องกลับมาปรับความเข้าใจเหมือนตรงคอนเทนต์ที่เราบอกเนาะเขาต้องกลับมาหาคุณแน่นอนโอเค อันนี้เป็นถ้าเป็นข้อความที่เขาเขียนมาสื่อคุณได้เขาจะมีอะไรจะส่งคะนี่ไพ่เราทำเองนะ ยังไม่พร้อมแสดงว่า ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อม I love you เห็นไหมคะเขารักคุณ ผูกพัน ด้วยรักและผูกพันแสดงว่าเขารักและเขาผูกพันคุณแสดงว่าที่เขาทำอะไรคลุมเครือเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่เนาะเขาก็เลยยังทำให้คุณคลุมเครือโอเค แล้วแม่มดใจดีอันนี้เราก็ทำเองนะคะมีอะไรจะเตือนจะบอกคะถ้าใครที่เป็นแฟนเพจเราจะรู้เนาะเราจะมีหัวข้อข้อความ ของเขาถึงคุณแล้วก็ข้อความของแม่มดใจดีมีอะไรจะเตือนจะบอกคะ อิสระต่อการแสดงว่าให้คุณทำใจให้เป็นอิสระเนาะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดแล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคิดเนาะ กำลังมาคุณแสดงว่าเขากำลังจะมาหาคุณนะคะ โอเคค่ะเพื่อนถ้ายังไงอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนเนาะเราขอให้เพื่อนมีความสุขสมหวังในความรักนะคะการงานการเงินปีใหม่แล้วเนาะขอให้พบ แต่สิ่งดีๆคนรักที่ดีๆสุขภาพร่างกายที่ดีๆนะคะ แล้วเราหวังว่าคงจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเค รักนะคะบ๊ายบาย